นี่ ดูบ้านก่อนยังไม่เสร็จดี ยังไม่เสร็จดี นี่ประตูเข้าบ้าน ประตูเข้าบ้าน ห้องรับแขก เดิมนี่ที่นอนเดิมอยู่เมื่อก่อน ครับ มีรถด้วยเวสป้า เวสป้า นี้ ห้องเทพื้นขึ้นมา ห้องเทพื้นนี่ออกข้างนอกได้ นี่ห้องนอนเมื่อก่อน นี่ราวกันตก นี่ ห้องนี้ แล้วก็ ทางขึ้น ทางขึ้น นี่ห้องครัว
แล้วมันตรงหรือมั้งนะ
ห้องครัว โอ้ห้องครัวสวยแล้ว ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องน้ำ
สวย
อ๋อเครื่องดูดควันโอ้มีไฟด้วย เครื่องดูดควันมีไฟ ดูห้องน้ำก่อน ดูห้องน้ำสวย
นาไม่เคยดี ครับสักอัน
ห้องน้ำสวยมาก
มีที่ไหวที่ไหวเวลาเขาก็เห็น
โอ้กระจก
กัน
โอ้นี่ จำไม่ได้ นี่เจ้าของบ้าน นี้ผู้ชม นี่ช่างสม ช่างสมบ้านเรา ห้องน้ำสวย ห้องน้ำสวย นี่เตียงหญ้า เตียงหญ้าเมื่อก่อน โอ้นี่ไฟเริ่มติดหมดแล้ว เริ่มสวยแล้ว เริ่มสบายแล้ว เดี๋ยวพาขึ้นชั้นบน พาขึ้นชั้นบนนี้บันได ทางขึ้น
ด้านบนก็เปิดไฟได้เลย
บันไดทางขึ้น โอ้ ครับสวย นี่ ไฟ ราว นี่พื้นสวยพื้นแววเลย พื้นแวว นี่ห้องนอน ห้องนอน
พอไปกดพอมาที่นี้ก็ป่าจังเลยข้าววันไหน
ครับ
อ๋อจำสวยเลยนะ
รุ่นผมลืมไปแล้ว
นี่ สวย
จำสวยเลยนั่นมีฉันเอง
ครับ นี่เปิดไฟ
ป้าจังมาเก้าคนวันก่อนถึงมาลวกวันรับเปลี่ยนมา
เปิดไฟนี่
นี่เรา
ครับ นี่ห้องนอน ข้างล่าง ห้องนอนนี่ห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็ก ไว้ติดทีวีได้ มีปลั๊กรอบบ้าน โอ้ นี่ห้อง รับแขก ตรงนี้นั่งดูทีวีได้ นอนได้ อันนี้
มีโซฟาแบบนอนสักอันนะ
อืมสวย
โซฟาแบบนอนที่ดึงออกมานอนได้เนาะ
อืมเรียกแต่เนาะกว้างกว้างเลยนะ
ครับ กว้างๆใหญ่เลยเนาะ นี่มองไปที่บ้านเช่า บ้านเช่ามองเห็น นี่
แต่ปืนมันสวยนะ
ราวกันตก
ปืนมันหลายสีเลยนะ
ครับ
มันหลอกสี
ราวกันตก
ต้นคง
สวยครับกว้างขวางเลย
แต่ว่าฉีกโทนเนี่ยมีตัวหลัง
กว้างขวาง นี่ตรงนี้ก็ ห้องนั่งดูทีวี เรียกได้ เด็กนั่งดูทีวีกันเรียกขึ้นมานอนได้
เมียไม่ได้คัดไม่ได้กรอง
ครับ
นอดรวมเนี่ย
โอเคครับ